สวัสดีค่ะ พบกับโบและช่อง Kumuang Property ค่ะ วันนี้ค่ะโบพาคุณผู้ชมนะคะ ทัวร์บ้านหรูสไตล์โมเดิร์นเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะโบอยู่ในโซนอำเภอหางดงนะคะ ซึ่งบ้านที่โบพามาชมในวันนี้นะคะ เขาเป็นบ้านสร้างใหม่เลยค่ะ โดยตัวบ้านนะคะจะตกแต่งเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นค่ะคุณผู้ชมทำเลที่ตั้งอยู่ในเขตตำบลสันผักหวานอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ การเดินทางจากสนามบินค่ะ ใช้เวลา สิบห้า นาที แปด กิโลเมตรค่ะ และสถานที่ใกล้เคียงนะคะ จากบ้านไปยังห้างสรรพสินค้าก็จะใกล้กับเซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่าค่ะ ประมาณ สิบ กว่านาทีเท่านั้นค่ะ เจ็ด กิโลค่ะ แล้วก็บิ๊กซีแมคโครนะคะ สาม กิโลเท่านั้นค่ะ เป็นที่นิยมของทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเลยค่ะ ซึ่งโซนหางดงนะคะ ก็จะใกล้กับโรงเรียนนานาชาติหลากหลายแห่งนะคะ อาทิเช่น โรงเรียนนานาชาติเมริตัน โรงเรียนนานาชาตินะคะอาสารศาสตร์ค่ะ โรงเรียนนานาชาติลานนา สาธิตนานาชาติ เยอะแยะมากมายหลากหลายสิบแห่งเลยค่ะ ในส่วนของบ้านหลังนี้นะคะ ที่ดินของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชันมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำด้วยกัน แล้วก็ยังมีห้องพี่แม่บ้านนะคะ แยกส่วนตัวให้อีก มาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัว บ้านหลังนี้นะคะ เราจะใส่เฟอร์นิเจอร์ให้ครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยก็ตามค่ะ ราคาของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ดล้านเก้าแสนบาทค่ะ ส่วนของรายละเอียดด้านในจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวตามโบไปรับชมกันได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมค่ะ โบขอฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้โบและทีมงานด้วยนะคะ เดี๋ยวตามโบไปรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะและที่โบยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นในพื้นที่ด้านหน้าบ้านนะคะ ตัวบ้านนะคะจะติดอยู่กับถนนเมนเลยค่ะ ส่วนตัวถนนทางเข้ามายังตัวบ้านนะคะ จะกว้างอยู่ที่ แปด เมตร รถสวนกันได้สบายเลย ตัวบ้านค่ะจะออกแบบเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ คุณผู้ชมก็จะให้ความรู้สึกความเป็นส่วนตัวด้วย ด้านนอกนะคะ เราก็จะมีตัว facade นะคะ ตกแต่งไว้นะคะ เพิ่มความสวยงาม แล้วก็ให้ดูเป็นสไตล์โมเดิร์น บ้านนะคะจะหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ คุณผู้ชม ตัวกำแพงรั้วของเขาก็จะสูงถึง สองเมตรห้าสิบ เลยก่ออิฐฉาบปูนเป็นสีขาว ส่วนในพื้นที่ของโรงจอดรถนะคะ ตรงพื้นของเขาเนี่ยค่ะจะทำจากวัสดุเป็นพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายค่ะ และประตูด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นประตูรีโมทอัตโนมัตินะคะ ตัวประตูรีโมทนี้นะคะ เราก็จะเป็นแบบระบบสมาร์ทโฮมทางเจ้าของบ้านนะคะ สามารถที่จะดูผ่านมือถือได้เลยค่ะว่ามีใครมาหาที่บ้านนะคะ คุณผู้ชม เข้ามาทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับโรงจอดรถค่ะ สามารถรองรับได้ถึง สาม คันเลยค่ะในร่มนะคะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้เป็นประตูทางเข้าสำหรับคนเดินค่ะ คุณผู้ชม ด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ปลูกต้นไทรเกาหลีไว้ให้รอบด้านนะคะ บ้านของเราเพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆเลยค่ะ คุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นแผงทางเดินนะคะ ที่เราสามารถเดินเชื่อมไปยังด้านหลังบ้านได้ค่ะ มาทางด้านนี้กันค่ะ ตรงมุมนี้นะคะก็อยากให้เห็นด้วยนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สวน courtyard ซึ่งตัวพื้นที่สวนของบ้านเราค่ะ จะดูแลรักษาง่ายนะคะ ส่วนใหญ่ต้นไม้ที่ปลูกเนี่ยอย่างต้นสนหอมนะคะ หรือต้นไม้ที่เห็นนะคะ ก็จะไม่ต้องการดูแลรักษาเยอะเท่าไหร่นะคะ เราอาจจะรดน้ำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ในช่วงแรกๆค่ะ มาอย่างด้านนี้กันค่ะ ก็จะมีระบบรองรับนะคะสำหรับ อี วี Charger นะคะ ท่านไหนที่มีรถยนต์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีปลั๊กให้เสียบตรงมุมนี้ด้วย แล้วก็อีกมุมหนึ่งอยู่ด้านนี้นะคะ โอเคค่ะ มายังด้านซ้ายกันค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่สวนนะคะ ด้านนอก ตกแต่งไว้ให้น่ารักมากๆเลย อย่างตัว courtyard ของเขานะคะ ตรงด้านหน้าบ้านเนี่ย ก็จะตกแต่งด้วยต้นไม้นะคะ ทั้งไม้ประดับแทรกแซงไว้ให้นะคะ ด้านนี้ค่ะก็จะมี สระว่ายน้ำส่วนตัวอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ มีลูกเล็กนะคะ แล้วก็สามารถที่จะให้ลูกเรียนว่ายน้ำอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ ความกว้างอยู่ที่ สี่ เมตรค่ะ ยาว แปด เมตรนะคะ คุณผู้ชมสีใสเลยนะคะ น่าเล่นมากๆเลย กำแพงรั้วสูงถึง สองเมตรห้าสิบ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับตัว service ของสระว่ายน้ำนะคะ คุณผู้ชม ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่สำหรับห้องเก็บของเล็กๆนะคะ เอาไว้เก็บอุปกรณ์อย่างเช่นไม้กวาดหรือเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำสวนกวาดพื้นด้านหน้านี้นะคะ คุณผู้ชม ตรงนี้นะคะก็จะมีลูกเล่นนะคะ จะออกแนวเป็นแบบสไตล์ loft เลย ก็จะมีการตกแต่งด้วยตัวอิฐนะคะ มีช่องลมให้ผ่านได้แล้วก็ให้คีปความสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในพื้นที่ตรงด้านเฉลียงกันค่ะ พื้นที่ตรงนี้เราก็ปูกระเบื้องไว้ให้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวกระเบื้องที่เป็นแบบลายสแตมป์นะคะ คุณผู้ชม เราสามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ เอาไว้ชมบรรยากาศด้านนอกนะคะ จิบชาจิบกาแฟด้านนี้ค่ะ จะเห็นได้เลยว่าบ้านของเราเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยกระจกรอบทิศทางเลยค่ะ ซึ่งตัวกระจกนะคะก็จะเป็นตัวกระจกที่กันแสงกันความร้อนได้ดีเลยนะคะ จะเป็นสีเขียวตัดแสงค่ะ แล้วก็ประตูทางเข้านะคะ บานกระจกเนี่ยก็จะเป็นประตูบานใหญ่เลยนะคะ แล้วบ้านของเราค่ะก็จะมีแบบระบบ digital door lock นะคะ ซึ่งเราสามารถใส่รหัสนะคะ หรือใช้แบบสแกนนิ้วก็ได้ค่ะค่ะ เข้ามาในโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของ living area ค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ ก็จะมีระบบ smart home นะคะ อย่างเช่นตัวไฟฟ้าค่ะ ก็จะมีตรวจจับนะคะ เวลาเราจะไปเดินไปทางนี้นะคะ ไฟก็จะเปิดอัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็ปิดอัตโนมัติด้วยนะคะ คุณผู้ชม จากพื้นจนถึงเพดานค่ะ สูงถึง หกจุดเจ็ด เมตรเลยค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ติดตั้งโคมไฟนะคะ เป็นสไตล์โมเดิร์น ซึ่งตรงนี้มีพื้นที่โปร่งมากเลย ด้านในนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยโทนสีขาวค่ะ ดูแล้วเนี่ยทำให้ตัวบ้านเนี่ยสว่าง แล้วก็โปร่งสบายตา พื้นกระเบื้องนะคะ ก็จะเป็น พื้นกระเบื้องลายไม้ค่ะคุณผู้ชมก็ยัง keep ความแบบออกแนวมินิมอลด้วยนะคะก็จะมีโทนสีน้ำตาลมาประกอบด้วยค่ะส่วนด้านนี้นะคะเราก็ติดตั้งนะคะตัวเคาน์เตอร์วางทีวีให้ผนังตรงนี้นะคะก็จะปูกระเบื้องนะคะยาวไปจนถึงฝ้าเพดานเลยบ้านหลังนี้นะคะเราจะรวมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่นทีวีตู้เย็นนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเราเนี่ยเป็นสำหรับ option ให้กับทางเจ้าของคนใหม่นะคะให้เลือกนะคะตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่เฟอร์นิเจอร์ให้แต่เราจะมีให้ก็คือทีวีครบทุกห้องนะคะแล้วก็ ตู้เย็นด้วยเครื่องซักผ้าเครื่อง อบผ้านะคะซึ่งก็จะเป็นฟังก์ชันให้กับทางลูกค้านะคะได้เลือกว่าจะเอาเป็นของแถมหรือจะเอาเป็นส่วนลดนะคะสำหรับท่านไหนที่บางทีเนี่ยมีเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านอยู่แล้วเนี่ยค่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาทีวีหรือตู้เย็นหรือตัวเครื่องซักผ้าเครื่องอบเราก็รับเป็นส่วนลดแทนค่ะคุณผู้ชม โอเคถัดมาทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นงานตกแต่ง built-in นะคะเป็นชั้นเก็บของวางเฟอร์นิเจอร์นะคะด้านบนก็จะมีที่เก็บของด้วยค่ะคุณผู้ชมส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเซตโซฟาค่ะรองรับได้ถึงสามท่านเป็นมุมดูทีวีนะคะผ่อนคลายอยู่ตรงนี้ด้านในนะคะเราจะติดตั้งนะคะผ้าม่านไว้ให้ทั้งหลังเลยไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านโปร่งแสงแล้วก็ผ้าม่านกันแสง ยู วี นะคะไว้ให้ครบหมดเลยค่ะถัดมาทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นโซนของ dining area ค่ะซึ่งโต๊ะรับประทานอาหารนะคะก็ตรง top ของเขาเนี่ยเป็นหินแกรนิตนะคะส่วนตัวเก้าอี้นะคะรองรับไว้ให้ถึงสี่ท่านหากท่านไหนที่มีสมาชิกในครอบครัวเยอะนะคะเราก็สามารถที่จะปรับมุมเนี้ยให้เป็นแบบโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่แล้วก็รองรับแปดท่านก็ยังได้เลยค่ะมาทางด้านนี้กันค่ะตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับตัว island นะคะไว้ตะเตรียมเครื่องดื่มนะคะอาจจะเป็นแบบทำอาหารเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีกลิ่นแรงซึ่งมุมนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนโซนล้างจานนะคะเผื่อว่าถ้าเราทำกาแฟเอยหรือปั่นน้ำสมูทตี้อะไรเงี้ยตรงโซนนี้ก็เหมาะแล้วก็ตระเตรียม breakfast ให้กับลูกๆก็ยังได้เลยค่ะแล้วก็มีเก้าอี้บาร์นะคะไว้ให้สองตัวค่ะส่วนด้านบนนะคะเราก็จะติดตั้งเครื่องปรับอากาศระบบฝังนะคะสีทิศทางของไดกินค่ะ มายังด้านนี้นะคะตรงนี้ค่ะก็จะเป็นแบบ เดินรอบได้เลยค่ะคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะมี built-in นะคะไว้ให้ครบเช่นกันเลยค่ะแล้วก็เดินตรงมายังด้านนี้ค่ะก็จะเป็นมุมพักผ่อนอีกมุมหนึ่งนะคะซึ่งตรงมุมนี้นะคะก็จะมีเซตโซฟาไว้รองรับได้ถึงสองท่านค่ะเชื่อมต่อจากโซน living area ตรงด้านนี้นะคะก็จะพาไปชมในส่วนของตัว ห้องครัวกันค่ะเป็นห้องครัวที่แบบโอ้โหกว้างแล้วพื้นที่ใช้สอยเยอะมากเลยค่ะตรงด้านประตูทางเข้านะคะเราก็จะมีกระจกนะคะกั้นไว้ให้ค่ะอันนี้ก็แบบว่าดีเลยนะคะเวลาเราทำอาหารเนี่ยกลิ่นมันก็จะได้ไม่ฟุ้งไปทางด้านนอกนะคะมาทางด้านในกันค่ะก็ เหมาะมากนะคะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่ชอบทำอาหารนะคะ จัดเต็มเลยค่ะ ตัวงาน built-in ของห้องครัว ตรงนี้นะคะก็จะเป็น top หินแกรนิตสีขาวค่ะ คุณผู้ชม built-in ไว้ให้นะคะ มีที่เก็บของเก็บจานชาม เก็บแบบตัวช้อนนะคะ ส่วนมุมนี้เราก็สามารถที่จะวางอะไรเพิ่มเติมได้ แล้วก็จะมีมุมที่ว่าเก็บของได้นะคะ ด้านบนค่ะ ก็จะมีตัว cabinet นะคะ ที่อยู่ด้านบนเนี่ย built-in ไว้ให้ พื้นที่สำหรับเก็บแก้วเก็บจานค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ด้านนี้นะคะ มีทั้งไมโครเวฟนะคะ แล้วก็มีเตาอบไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ส่วนมุมด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นมุมทำอาหารเลยนะคะ ตัวเตาแก๊สค่ะ เราก็จะมีให้เป็นแก๊สเตาแก๊สไฟฟ้านะคะไว้ให้ถึงสองหัว มีเครื่องดูดควันด้วย ด้านบนนี้ก็เป็นที่เก็บของได้ค่ะ built-in ไว้ให้ถึงมุมนี้เลยนะคะ ส่วนตัวซิงค์ล้างจานค่ะ ก็มีให้ถึงสองหลุมเลยนะคะ คุณผู้ชม ถัดมาค่ะก็จะเป็นโซนของห้องเก็บของนะคะ ที่เชื่อมจากห้องครัวค่ะ ก็จะมีทั้งในโซนของระบบควบคุมไฟฟ้า ก็จะอยู่ทางด้านในนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของแบบลึกเข้าไปยังใต้บันไดนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็เดินออกจากตัวโซนห้องครัวนะคะ ในพื้นที่ตรงด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับซักล้างนะคะ วางเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้าด้วยค่ะ คุณผู้ชม ส่วนด้านข้างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเผื่อว่าเราตากผ้านะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็ได้รับแสงแดดดีเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็ติดตั้งเครื่องปั๊มน้ำนะคะ แล้วก็ถังเก็บน้ำไว้ให้เรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชม เดินตรงมายังด้านนี้ค่ะ ก็จะมีโซนของห้องนอนสำหรับพี่พ่อบ้านพี่แม่บ้านนะคะ หรือท่านไหนที่มีคนสวนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีห้องนอนนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ อยู่ด้านนี้นะคะ ประตูของเขาก็จะเป็นประตูไม้จริงเลยค่ะ คุณผู้ชมส่วนด้านในห้องนะคะ ก็จะมีพื้นที่สามารถที่จะวางเตียงนะคะ ไซส์ห้าฟุต วางตู้เสื้อผ้าหรือโต๊ะเครื่องแป้งได้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะเราก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศเป็นแบบแขวนนะคะ ของแบรนด์ไดกินไว้ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวสำหรับพี่พ่อบ้านแม่บ้านนะคะ แยกไว้ให้ส่วนตัวเลย อ่างล้างมือของเขาก็จะเป็นของแบรนด์คอตโต้ค่ะ สุขภัณฑ์ก็เช่นกันค่ะของแบรนด์คอตโต้ แล้วก็จะมีมุมอาบน้ำนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีตัวฝักบัวอาบน้ำแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่เชื่อมไปสำหรับตัวด้านหลังบ้านที่โบยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังบ้านแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะจากกำแพงนะคะจนถึงตัวบ้านนะคะ ก็จะประมาณเกือบสองเมตรเลยค่ะ คุณผู้ชม ด้านหลังตรงนี้ค่ะ ก็จะมีตัวติดตั้งไฟไว้ให้อยู่ตรงกำแพงไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็หลังบ้านของเราค่ะ จะไม่ติดกับใครนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นที่ดินเปล่าค่ะ อนาคตข้างหน้าก็จะอาจจะมีเพื่อนบ้านก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือด้านหลังเนี่ยไม่ไม่ติดนะคะ ค่ะแล้วก็เดินออกจากโซนห้องครัวนะคะ ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่สำหรับห้องน้ำห้องรับแขกค่ะ จะเป็นห้องน้ำแบบ powder room นะคะคุณผู้ชม ตรงประตูนะคะก็จะเป็นประตูบานไม้จริงค่ะ ก็จะมีอ่างล้างมือไว้ให้นะคะ มีกระจกเงาบานใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะมีโถสุขภัณฑ์ค่ะ เป็นของแบรนด์คอตโต้ค่ะคุณผู้ชมค่ะและชั้นหนึ่งนะคะก็จะมีห้องนอนนะคะที่อยู่ชั้นล่างด้วยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่มีผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุนะคะ ก็ให้ท่านอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งห้องนอนนะคะก็จะมีวิวสวยเลยค่ะ เดี๋ยวตามโบมารับชมกันได้เลย ในส่วนของห้องนอนชั้นหนึ่งนะคะ ห้องนี้นะคะเขาก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ครบครันเลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ อยากให้พามาชมในส่วนของด้านนี้ก่อนค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีมุมโต๊ะทำงาน โต๊ะทำการบ้านนะคะ คุณผู้ชมมีลูกชายลูกสาวนะคะ ก็ให้อยู่ตรงห้องนี้ได้ แล้วก็จะมีมุมโต๊ะให้นะคะ หรืออาจจะรองรับเป็นสำหรับแขกก็ได้ค่ะ คุณผู้ชม ตรงนี้นะคะก็จะเป็น built-in นะคะ เป็นฉากกั้น ส่วนของห้องนอนห้องนี้นะคะเขาก็จะได้วิวสระว่ายน้ำด้วยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ เปิดประตูนะคะ เราก็จะได้เห็นวิวสระว่ายน้ำเห็นสวนสีเขียวค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็จะติดตั้งมุ้งลวดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ รับแดดรับลมดีเลยค่ะ ถัดเข้ามาค่ะ ยังมุมพักผ่อนนะคะ ตรงเตียงนอนนะคะ ก็จะเป็นเตียงนอนไซส์ห้าฟุตเลยค่ะ คุณผู้ชม ตกแต่งนะคะ เซตเตียงนอนไว้ให้ครบครันเลยนะคะ ตรงปลายเตียงก็จะมีโต๊ะข้างเตียงไว้ให้สองฝั่งเป็นโต๊ะวางแบบว่าโคมไฟอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนด้านบนค่ะ ก็จะติดตั้งเครื่องปรับอากาศของแบรนด์ไดกินเป็นระบบฝังสี่ทิศทางค่ะ ส่วนมุมด้านปลายเตียงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นงาน built-in ที่เป็นชั้นวางทีวี มีลิ้นชักเก็บของไว้ให้นะคะ เดินมายังด้านนี้กันค่ะ ก็จะเป็นโซนแต่งตัวนะคะ มีตู้เสื้อผ้านะคะตะเตรียมไว้ให้ครบพร้อมค่ะ เป็นตู้เสื้อผ้าแบบ built-in นะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งวางให้นะคะ แล้วก็กระจกนี่สูงถึงฝ้าเพดานเลยค่ะ ส่วนห้องน้ำของเขาก็อยู่ทางด้านนี้ค่ะ มีห้องน้ำส่วนตัวนะคะ พื้นที่สำหรับห้องน้ำก็มีพื้นที่กว้างขวางเลย พื้นของเขาก็จะเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต้ค่ะ สีดำดูแลรักษาง่ายนะคะ อ่างล้างมือนะคะของเขาเนี่ยก็จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างมือ แล้วก็มีบานเก็บอยู่ใต้ซิงค์ด้วยนะคะ เก็บของอยู่ใต้ซิงค์เรียบร้อยเลยค่ะ ส่วนโถสุขภัณฑ์ก็จะเป็นของแบรนด์คอตโต้ค่ะ ห้องนี้ค่ะก็จะมีฉากกั้นนะคะ อาบน้ำไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ซึ่งพื้นที่โซนอาบน้ำนะคะ ก็มีพื้นที่ที่แบบว่าลงตัวเลยนะคะ ถ้าคนตัวใหญ่ๆก็ไม่แออัดค่ะ ส่วนตรงนี้เราก็ติดตั้ง rain shower แล้วก็ hand shower ไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะห้องน้ำนะคะ ในส่วนของห้องนอนเนี่ยเราจะติดตั้งเป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นทุกห้องนอนเลยค่ะค่ะ แล้วก็ทั้งหมดที่เราชมนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนของชั้นหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของชั้นสองกันค่ะ เพราะชั้นสองนะคะเขาก็จะมีฟังก์ชันทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะ คุณผู้ชม ด้านนี้เลยค่ะ บันไดทางขึ้นนะคะ ก็จะทำจากวัสดุนะคะ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ คุณผู้ชม ตรงราวจับบันไดก็จะเป็นราวบันไดไม้จริงนะคะ แล้วก็ตรงพื้นผิวเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นไม้จริงเช่นกันค่ะ ขึ้นมาในส่วนของชั้นสองแล้วนะคะ ตรงพื้นชั้นสองนะคะ วัสดุของเขาเนี่ยก็จะเป็นพื้นไวนิลเป็นแบบลายไม้นะคะ สีแบบน้ำตาลอ่อนค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะก็จะตกแต่งด้วยตัวกระจก temper กั้นนะคะ เป็นราวกันตกค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาชมในส่วนของด้านข้างนี้กันค่ะ ในสำหรับท่านไหนนะคะที่ชอบที่จะออกมารับลมชมวิวด้านนอกนะคะ ด้านข้างตรงนี้ค่ะ เราก็จะมีพื้นที่ระเบียงกว้างๆเลยนะคะ คุณผู้ชม มุมนี้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะวางโต๊ะกาแฟหรือโต๊ะสนาม เป็นมุมออกกำลังกายกลางแจ้งก็ได้นะคะ คือพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางเลย เผื่อว่าอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะมา meeting นะคะบาร์บีคิวกับเพื่อนนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ ก็จะได้เห็นมุมวิวสูงเลยค่ะ มีวิวภูเขานะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะให้เห็นถึงบรรยากาศด้านหลังบ้านเราเนาะ ก็จะเป็นพื้นที่ดินเปล่านะคะ ตรงนี้เราก็ใส่ราวกันตกไว้ให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของอีกสามห้องนอนกันค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเห็นวิวด้านล่างนะคะ เวลาเราแบบอยู่ด้านบนนี่ค่ะ เราก็สามารถพูดคุยกับครอบครัวคนที่อยู่ข้างด้านล่างได้ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวโบจะพามาชมในส่วนของสองห้องนอนก่อนนะคะ ซึ่งอยู่ด้านนี้เลยค่ะ ห้องนอนห้องแรกค่ะ อยู่ด้านนี้ค่ะ ตรงประตูนะคะก็จะเป็นประตูบานไม้จริงค่ะ คุณผู้ชม ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะมีตัวกระจกนะคะ ที่เราสามารถที่จะเปิดผ้าม่านรับแสงนะคะ เข้ามายังตัวบ้านค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากห้องนี้กันก่อนเลย ห้องนอนของชั้นสองนะคะ เขาก็จะมีห้องน้ำในตัวมีโซนแต่งตัวให้ทุกมุมเลยค่ะ ห้องนี้ก็จะมีการตกแต่งเหมือนกับห้องนอนชั้นล่างนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ ก็จะเป็นโซนของโต๊ะทำงาน โต๊ะทำการบ้านนะคะ มุมนี้เผื่อว่าเราอยากจะเคลียร์งานเคลียร์ตระเตรียมอะไรสำหรับวันพรุ่งนี้ก็มีมุมให้เราได้นั่งเคลียร์งานของเราก่อนนะคะ ถัดมาก็จะเป็นมุมของมุมพักผ่อนห้องนี้ที่คุณผู้ชมเห็นที่เรายังไม่ได้ใส่เฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นตัวเตียงนะคะ ด้านบนค่ะเราก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศเป็นระบบฝังนะคะ สี่ทิศทางของแบรนด์ไดกิน ส่วนปลายเตียงตรงด้านนี้ค่ะ ก็มี built-in ไว้ให้นะคะสำหรับชั้นวางทีวี แล้วก็มีลิ้นชักนะคะ สวยงามเก็บของได้เยอะเลยค่ะ ถัดมาตรงนี้ค่ะ ก็เป็นมุมแต่งตัวนะคะ เราก็ติดตั้งตัวตู้เสื้อผ้านะคะ แบบ built-in ไว้ให้ค่ะ คุณผู้ชม ตรงนี้ก็ใส่ของได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีบานกระจกเงานะคะ บานใหญ่เลย แล้วก็โซนห้องน้ำอยู่ถัดจากด้านนี้ค่ะ ก็มีการดีไซน์ตกแต่งเหมือนกับห้องนอนชั้นล่างค่ะ คุณผู้ชม ตัวอ่างล้างมือของเขาค่ะ ก็ตกแต่งไว้ให้สวยเลยนะคะ เป็นของแบรนด์คอตโต้ค่ะ แล้วก็มีตัวเคาน์เตอร์นะคะ ที่เก็บของโถสุขภัณฑ์ก็เป็นของแบรนด์คอตโต้ค่ะ แล้วก็มีฉากกั้นอาบน้ำนะคะ นี่ค่ะ เป็นกระจก temper กั้น ตรง ห้องนี้ก็เช่นกันค่ะ ติดตั้ง rain shower แล้วก็ hand shower ไว้ให้ค่ะ มีในส่วนของระบบน้ำร้อนน้ำเย็นเช่นกันค่ะห้องนี้ ถัดมาค่ะก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะคะสำหรับห้องนี้นะคะก็จะพิเศษขึ้นมาหน่อยค่ะ ก็จะมีมุมกว้างขึ้นเพิ่มนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะเป็นแบบโซนมุมทำงาน มุมทำการบ้านนะคะ หรือท่านไหนนะคะอาจจะทำมุมนี้นะคะ เป็นโซนแบบแต่งตัวเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะเราก็จะมีตัวเคาน์เตอร์นะคะเนี่ยค่ะ ติดตั้ง built-in ไว้ให้ มีเก้าอี้นะคะ ไว้ให้ สอง ตัวค่ะ มีลิ้นชักที่เก็บของนะคะ แบบหลายที่เลยนะคะ ได้ถึง ห้า ช่องเลย เชื่อมต่อจากตรงมุมนี้ถัดเข้ามาก็จะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้านะคะ มุมนี้จะเป็นโซน walk-in closet ค่ะ ก็ built-in ไว้ให้เป็นรูป L shape เลยค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็วางโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มีกระจกนะคะ แบบว่ากระจกเงานะคะ บานใหญ่เลยค่ะ ห้องน้ำก็เชื่อมต่อจากกันนี่ค่ะ ห้องน้ำห้องนี้เนี่ยความรู้สึกของโบก็คือดูแล้วแบบ อันนี้ไซส์ใหญ่กว่าห้องนอนชั้นล่างกับห้องนอนแรกนะคะ ตรงนี้ก็จะพิเศษขึ้นมา อันนี้อาจจะเป็นของพี่คนโตก็ได้นะคะ ดูกว้างขวางเลย ตรง เคาน์เตอร์อ่างล้างมือของเขาค่ะ ก็จะเป็นแบบใหญ่เลย แล้วก็มีที่เก็บของ อ่างล้างมือก็จะใช้เป็นของแบรนด์คอตโต้ค่ะ แล้วก็ตัวโถสุขภัณฑ์ก็จะเป็นของแบรนด์คอตโต้เช่นกัน มีกระจก temper กั้นนะคะ โซนอาบน้ำไว้ให้ ติดตั้ง rain shower แล้วก็ hand shower ไว้ให้ครบพร้อมนะคะ ในส่วนของพื้นก็จะเป็นพื้นกระเบื้องแผ่นหยาบค่ะ แล้วก็ตัวผนังนะคะก็จะเป็นพื้นกระเบื้องเคลือบแกรนิโต้ค่ะสำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะแบ่งสัดส่วนได้ดีเลยค่ะโซนห้องนอนเขาก็จะมีตัวกำแพงกั้นไว้ให้นะคะ นี่ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับโซนพักผ่อนนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ เราเว้นไว้ให้เพื่อท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเลือกตัวเตียงตัวเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะคะ เป็นระบบแขวนของแบรนด์ไดกินเช่นกันค่ะ ในส่วนของสีห้องนี้เขาก็จะออกเป็นสีสไตล์มินิมอลค่ะ แล้วก็ด้านนี้เราก็ติดตั้งตัวเคาน์เตอร์สำหรับชั้นวางทีวีไว้ให้เป็นงาน built-in นะคะคุณผู้ชมถัดมาค่ะเราก็จะไปชมในส่วนของห้องนอนห้องสุดท้ายกันค่ะ จะเป็นห้องนอน master นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินเชื่อมนะคะ เป็นโถงทางเดินไปยังห้อง master ซึ่งมุมนี้ก็เป็นมุมที่สวยสำหรับตัวบ้านเลย เราสามารถที่จะเห็นวิวด้านล่างนะคะ เห็นโคมไฟนะคะ สวยงามแล้วก็บ้านของเราเนี่ยจะมีกระจกตกแต่งทั้งหลังเลย คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเราเดินไปตรงไหนแล้วไฟดับเนี่ยก็คือบ้านเนี่ยเราจะติดตั้งระบบ ตัว smart home นะคะ อย่างเช่นไฟนะคะ ก็จะเหมือนอถ้าเราไม่ยืนอยู่ตรงนี้ละเขาก็จะดับของเขาแบบอัตโนมัติเลย มาทางด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนห้อง master กันนะคะ เดินเข้ามาค่ะห้อง Master Bedroom นะคะ พื้นที่แรกที่เราจะพบก็จะเป็นโซนของ Walk-in Closet นะคะ เขาก็จะแบ่งแยกโซนไว้อย่างดีเลยค่ะ ตรงมุมนี้นะคะก็ติดตั้งนะคะ ตัวตู้เสื้อผ้าไว้ให้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เราก็จะมีตัวแบบว่าใส่เสื้อผ้าได้เยอะเลย แล้วก็มีไฟตกแต่งให้อยู่ด้านในให้เราได้เห็นเสื้อผ้านะคะ มีกระจกกั้นนะคะเนี่ยค่ะ ยาวมาถึงตรงด้านนี้เลย ซึ่งตู้เสื้อผ้านะคะก็ built-in นะคะ มีที่แบบว่าลิ้นชักเก็บของนะคะ ไว้ให้ถึงแบบตรงเนี้ยสี่มุม แล้วก็ตรงนี้อีกสี่มุมใส่ได้เยอะเลยด้านบน แล้วก็ใส่ตัวแบบผ้าขนหนูหรือเครื่องนอนก็ได้ค่ะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ built-in ไว้ให้นะคะ มีเก้าอี้ให้ แล้วก็ตรงกระจกเงานะคะ ก็เป็นบานใหญ่สูงเลยค่ะ ส่วนห้องน้ำของเขาก็อยู่ทางด้านนี้ค่ะ การตกแต่งคล้ายๆกันค่ะ อ่างล้างมือจะใช้เป็นของแบรนด์โตโต้นะคะ ส่วนโถสุขภัณฑ์ค่ะ ก็จะเป็นของแบรนด์คอตโต้ค่ะ มีโซนกั้นนะคะไว้ให้ค่ะ มุมนี้นะคะก็จะมีพื้นที่แบบ ไม่แออัดนะคะ ลงตัวเลย มีติดตั้ง rain shower แล้วก็มี hand shower ติดตั้งไว้ให้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโซนสำหรับพักผ่อนนะคะ เราก็สามารถที่จะวางเตียงนอนนะคะ ห้าฟุต หก ฟุตได้เลย เช่นเคยค่ะ ห้องนี้นะคะ ก็จะไว้สำหรับให้ท่านผู้ชมได้เลือกนะคะ ว่าต้องการที่จะเป็นเตียงนอนไซส์ไหนแบบไหนนะคะ เราก็สามารถพูดคุยกันได้ค่ะ ตรงด้านนี้ค่ะก็จะมีงาน built-in ที่เราสามารถที่จะวางกรอบรูปวางหนังสือนะคะ หัวเตียงนะคะ ก็ตกแต่งไว้นะคะ มีตรงลูกเล่นในส่วนของช่องไฟไว้ให้นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็มีงาน built-in เอาไว้สำหรับเป็นโซนวางหนังสือนะคะ วางของตกแต่งค่ะ แล้วก็ตรงนี้มีโต๊ะข้างเตียงไว้ให้นะคะ ส่วนของห้องนอนห้องนี้เขาจะอยู่ทางด้านหน้าบ้านเลยค่ะ ตรงนี้เราก็จะมีระเบียงขนาดใหญ่นะคะ ที่เราสามารถ เปิดนะคะ ออกไปชมวิวได้ค่ะ ตรงด้านนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเห็นวิวตรงสวนตรง courtyard กลางบ้านเรา แล้วก็เห็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ คุณผู้ชม ระเบียงตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะเดินนะคะ มายังทางด้านหน้าได้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าระเบียงยาวไปเลย ตรงนี้ค่ะเป็นการตกแต่งเพื่อให้คนในบ้านรู้สึกแบบเหมือนมีความเป็นส่วนตัวด้วย แล้วก็คีปความสวยงามให้กับภายนอกด้วยค่ะ โบก็พาคุณผู้ชมนะคะ ทัวร์บ้านกันจนครบหมดแล้วนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือนัดชมบ้านหลังนี้ค่ะ ก็โทรหาโบโดยตรงได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อด้านล่างนะคะ อยากจะ add ไลน์มาคุยกับเราก็ได้ค่ะ at sign Kumuang Properties ค่ะโบขอฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โบและทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะและท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีอสังหาริมทรัพย์นะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่ที่อยากจะติดต่อให้ทางทีมงานเราเข้าไปรีวิวนะคะ ก็ติดต่อจากไลน์หรือโทรเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้โบก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ